ว่าน ธนกฤตขับเก๋งชนท้ายรถเก็บขยะสภาพรถพังยับเยินพนักงานบาดเจ็บสองรายเผยทำงานหนักจนวูบเมื่อเวลา สี่นาฬิกา เจ็ดพฤศจิกายน หกสิบหก พันตำรวจตรีชิตพงษ์ช่างประดิษฐ์สวสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีรับแจ้งงอมีเหตุรถยนต์เก๋งชนท้ายรถเก็บขยะของเทศบาลนครนนทบุรีมีผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดปากซอยกรุงเทพนนท์ สิบสาม ถนนกรุงเทพนนท์ฝั่งมุ่งเหนาแยกติวานนท์ต.บางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีหลังรับแจ้งรีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูที่เกิดเหตุพบรถเก็บขยะของเทศบาลนครนนทบุรีเป็นรถบรรทุกยี่ห้ออีซูซุสีเขียวอ่อนหมายเลขทะเบียน แปดสิบสอง ถึง เก้าห้าสองศูนย์ นนทบุรีจอดอยู่เลนซ้ายสภาพท้ายรถด้านขาวถูกชนพังเสียหายมีพนักงานเก็บได้รับบาดเจ็บสองรายทราบชื่อนายวิรัตอายุ สามสิบสี่ ปีนายชูศักดิ์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีถูกชนได้รับบาดเจ็บที่ขาและตามลำตัวเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้ช่วยเหลือนำส่งรถพระนั่งเกล้าส่วนกลางถนนพบรถคู่กรณีเป็นรถเก๋งยี่ห้อวอลโว่รุ่น เอส เก้าสิบ สีดำหมายเลขทะเบียนดน เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานครสภาพหน้ารถพังเสียหายยับเยินมีนายธนกฤตพานิชวิทย์อายุ สามสิบแปด ปีหรือว่านักร้องนักแสดงชื่อดังเป็นผู้ขับขี่ภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้เวลา สามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีได้มีรถเก็บขยะขับมาจอดตรงจุดเกิดหลังจากนั้นได้มีรถเก๋งสีดำขับมาเลนซ้ายสุดพุ่งชนท้ายรถเก็บขยะอย่างจังจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บล่าสุดเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกสิบหก นายธนกฤตพานิชวิทย์พร้อมผู้จัดการส่วนตัวเดินทางมาที่สภ.เมืองนนทบุรีเพื่อให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนกรณีขับรถยนต์ชนกับรถเก็บขยะของเทศบาลนครนนทบุรีทำให้พนักงานเก็บขยะได้รับบาดเจ็บจำนวนสองรายเหตุเกิดช่วงเช้ามืดวันที่ เจ็ดพฤศจิกายนเวลาประมาณ สี่นาฬิกาบริเวณปากซอยกรุงเทพนนท์ สิบสาม ถนนกรุงเทพนนท์มุ่งหน้าแยกติวานนท์ ต.บางเขน อำเภอเมืองนนทบุรีโดยใช้เวลาในการสอบปากคำประมาณหนึ่งชั่วโมงว่าน ธนกฤตเปิดเผยว่าเมื่อวันถ่ายรายการตั้งแต่เช้าทำให้อ่อนเพลียจนเกิดอาการวูบหลังเกิดเหตุได้อยู่ดูแลผู้บาดเจ็บทั้งสองคนในที่เกิดเหตุพร้อมดูแลค่ารักษาพยาบาลหลังกู้ภัยมารับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลตนรู้สึกเจ็บหน้าอกเนื่องจากถุงลมนิรภัยทำงานแล้วมากระแทกหน้าอกจึงเดินทางโรงไปพยาบาลเพื่อให้หมอตรวจเช็คร่างกายปกติจะมีคนขับระถ้าให้แต่เพิ่งจะมีเดือนนี้ที่ต้องขับรถเองประกอบกับช่วงเดือนนี้มีงานเข้ามาเยอะมากวันนี้จึงเดินทางมาให้ปากคำพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเบื้องต้นพนักงานสอบสวนทำหนังสือส่งตัวว่าน ธนกฤตไปตรวจแอลกอฮอล์และสารเสพติดในร่างกายที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจากนั้นจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป